สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันกับ The New GLA สองร้อย Facelift ใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทาง Mercedes-Benz กำลังจะมีการเปิดตัวนะครับ และเราได้มีโอกาสมาลองขับกันก่อน เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า เขามีอะไรใหม่กันบ้างนะครับโฉม สองพันยี่สิบสี่ กับตัวเก่าเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจออปชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ครับและแน่นอนครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ตรงช่วงนี้ของกันชนเนี่ยมีการออกแบบใหม่นะครับ และถ้าสังเกตดีๆนะครับ ดวงไฟเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี Performance นะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน แต่รูปทรงข้างในเนี่ยจะแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ เรียกว่าข้างหน้าเนี่ยดูแล้วมีความสวยงามมากกว่าเดิม สปอร์ตแล้วก็สวยงามมากกว่าตัวเก่านะครับ นี่นะครับไฟหน้าของเขานะครับ จะเห็นว่าจะดูเป็นริ้วริ้วสี่อันเนี่ยเป็น แอล อี ดี High Performance ก็คือเป็นไฟที่เรียกว่าให้ความส่องสว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่มีการออกแบบใหม่เนี่ยนะครับ ก็รูปทรงจะคล้ายๆเดิมนะ แต่ทำให้ดูทันสมัยแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้คือกระจังหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวล้อเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ลวดลายจะคล้ายๆเดิม แต่มีการเพิ่มสีดำเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยตัวเดิมเนี่ยจะไม่มีตัวเนี้ย ตัวนี้ที่เป็นคำว่า Mercedes-Benz เนี่ยตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาทำให้ตัวรถเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเบรกของตัว GLA สองร้อย ตัวนี้นะครับลวดลายของตัวเนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก้านเนี่ยจะเป็นสีดำนะตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็ตัดเงินนะครับ ตัวเนี่ยคือคาลิเปอร์เนี่ยตัวเนี้ยจะมีคำว่า Mercedes-Benz เป็นเพจแปะเข้ากับคาลิเปอร์เบรกนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อ่ายางก็เป็น สอง สาม ห้า ห้า สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Continental นะครับ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้าของเขานะครับ อันนี้คือล้อหลังนะครับ ก็รูปทรงเดียวกันนะครับ นี่เล่นสีอย่างนี้เหมือนกันครับ เป็นคาลิเปอร์เบรก แบบเดิมนะครับ จะมีเพจเฉพาะด้านหน้านะนะครับ ครับและออปชันที่เพิ่มขึ้นมานี่คือนี่นะ ที่เพิ่มขึ้นมาคือ panoramic ตัวนี้นะจะแบ่งเป็น สองท่อนนะ แต่ท่อนหน้าเนี่ยเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมา GLA เดิมจะไม่มีนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นออปชันที่เรียกว่าหรูหราแล้วก็ มี มูลค่าเพิ่มมาพอสมควรเลยทีเดียวกับราคารถที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบสองท่อนนะนะครับ เปิดได้นะครับ มีม่านให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดิมของ GLA เนี่ยจะไม่มีนะ ตัวนี้มีมาให้เรียกว่าใส่ความหรูหรามาทีเดียวเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ รูปโฉมของตัวเนี้ยจะคล้ายๆเดิมแต่ข้างในรูปแบบเนี่ยจะแตกต่างนะครับ มีการออกแบบใหม่นะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความสุขสบายและความ ใช้งานที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ เปิดมาปั๊บนี่ก็จะเจอพวกชุดปะนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนรถทั่วๆไปครับก็คือมีน้ำยาแล้วก็ปั๊มลมให้นะครับ นี่นะครับก็มีตัวนี้ให้ด้วยตัวสัญลักษณ์ของตัวฉุกเฉินเนี่ยตัวนี้นะครับ ประมาณนี้กว้างขวางใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กันใน จี แอล เอ สองร้อย ตัวใหม่นะครับที่เรียกว่ามีการปรับปรุงภายนอกมา หลายจุดเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าดูแตกต่างจากตัวเดิมวิ่งมาปั๊บเห็นรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วเมื่อเราก้าวเข้ามานั่งภายในมาขับขี่เนี่ยก็บรรยากาศภายในก็ดูมีความพรีเมียมสวยงามแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ เริ่มแรกก็นี่พวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยได้เหมือนพี่ๆเขาแล้วนะครับตรงก้านเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้ง่ายนะฮะมือไม้เนี่ยนิ้วเราเนี่ยสามารถกดปุ่มต่างๆใช้งานได้ง่ายดายเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะคุมจอนี้เป็นหลักนะครับฝั่งนี้ก็จะคุมจอนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่พวก cruise control ต่างๆตัวนี้ก็พวกเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้นะครับเรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขนาดเนี่ย ไซส์เนี่ยกำลังดีเลยนะครับมีการจับที่กระชับมือดีนะครับมีการตรงนี้มีรับให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ก็จะมีการเดินด้ายแดงแล้วก็เป็นหนังรูๆอย่างเงี้ยทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็จับกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนทางบุรพาวิถีซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าทางตรงนี้มันจะมีลมตีประจำเลยมันตีลมตีแบบว่ารู้สึกได้เลยแล้วกันบางทีบางช่วงในวิ่งผ่านเนี่ยรู้สึกวิววิวได้เลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้ก็ยังโอเคนะช่วงลงช่วงล่างผมว่าโอเคเลยนะครับ การควบคุมต่างๆนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องตัวเดิมนั่นแหละนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับเรียกว่าสามารถให้พละกำลังที่โอเคเลยนะครับเหยียบนี่ ลื่นใช้ได้ คือความรู้สึกไม่เหมือนกับขับรถเครื่อง พันสามร้อย น่ะถ้าเราขับเครื่องรถ พันสามร้อย ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันอืดๆนะครับแต่เนี้ยมันไหลตามไปเลยนะครับจนกว่าจะเป็นความเร็วสูงก็อาจจะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาและต้องเค้นหน่อยนะครับแต่ถ้าช่วงต้นไปกลางเนี่ย ที่ความเร็วสูงประมาณหนึ่งนะไม่ได้สูงมากเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะเราวิ่งกันบนทางด่วนตรงๆเนี่ยเราสามารถใช้ความเร็วได้นะครับ พวงมาลัยนี่ถือว่าโอเคเลยนะน้ำหนักเนี่ยผมว่านะ เนี่ยถ้าเราลองโยกเนี่ยนะฮะช่วงลงช่วงล่างผมว่ากระชับดีนะนะครับเป็นรถที่มีความสูงประมาณหนึ่งนะครับ เป็น เรียกว่าอะไรเป็นรถแนวที่ใครๆก็อยากได้เพราะว่าบ้านเรามีโอกาสที่จะเจออุปสรรคบางอย่างที่มันไม่คาดคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะก็ก็สามารถ ใช้คันนี้ในการเดินทางได้หลายๆเส้นทางได้นะครับก็เรียกว่าปรับมาเยอะแล้วกันภายในเนี่ยเรียกว่าปรับมาเยอะนะเพราะว่าพวงมาลัยแล้วนะก็มีคอนโซลเนี่ย โดยเฉพาะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นลาย ดวงดาวนะครับตรงนี้เป็นดวงดาวแล้วก็มีตัวแถบสีแถบไฟด้วยนะครับ เป็นเวลากลางคืนเนี่ยจะมีสีสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเป็นรอบคันเนี่ยมีเลยนะครับ แผงประตูก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะรูปรูปทรงเนี่ยจะคล้ายๆเดิมแต่มีการตกแต่งใหม่ให้ดูหรูหรานะครับด้วยเนี่ย เป็นลายดวงดาวนะครับที่เขาเน้นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับตรงนี้ปรับเปลี่ยนตรงนี้จะเป็นที่ว่างๆแล้วนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยเกียร์อยู่นี่แล้วนะครับปุ่มต่างๆก็จะมีแค่ปุ่มปรับโหมดนะครับแล้วก็เป็น volume นะครับแล้วก็เป็นกล้องนะครับประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่ที่ชาร์จได้นะครับเป็นเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ตรงกล่องตรงนี้นะครับตรงนี้ก็วางของกระจุกกระจิกได้นะครับ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของปกตินะครับช่องแอร์เป็นแบบกลมแล้วก็มีไฟให้นิดๆหน่อยๆเนี่ยโอเคเลยนะครับ ปุ่มปรับระบบเครื่องเสียง ต่างๆอยู่นี่นะตรงนี้คือแอร์ระบบแอร์ระบบควบคุม ต่างๆความเย็นเนี่ยและที่สำคัญคันนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับแต่ไฮไลท์ของคันนี้ที่บอกไปเบื้องต้นแล้วนะคือตัวนี้ หลังคา panoramic นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นรถเล็กๆที่มีมาให้เลยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่ายกกันมาจากรุ่นใหญ่แหละเพราะว่า ก็ทำให้รถดูดีนะครับดูดูดูหรูหราดูพรีเมียมขึ้นนะครับสำหรับตัวหลังคาเนี่ยจะเปิดเป็นสองท่อนนะนะครับแล้วตรงนี้เปิดได้ด้วยนะครับนะเปิดรับลมได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นว่าเปิดรับแสงอย่างเดียวนะครับก็เป็นอีกฟังก์ชันที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัวเจ้า GLA 200 AMG Dynamic นะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับใช้งานในรุ่นเริ่มต้นแล้วกันเริ่มต้นความเป็น Mercedes-Benz กับตัว เอส ยู วี นะครับเป็นรถ crossover นะครับสูงๆนะครับรูปทรงคล้ายๆ อ่าเรียกว่าอะไรเหมือน เอส ยู วี รุ่นพี่ๆเขานะครับ น่าคันอย่างคันหน้าที่เรามองอยู่นะมันจะมีความเป็น เอส ยู วี รุ่นใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เน้นใช้งานในเมืองนะครับออกนอกเมืองอย่างเราเนี่ยที่เราขับมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถขับขี่ได้สบายๆนะครับกับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าที่เรียกว่าพละกำลังเหลือเฟือเหลือเฟือนะครับเหลือเฟือไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของคันนี้ เรียกว่ามีมาให้เพิ่มเติมมากมายนะครับตัวนี้พวก blind spot พวกต่างๆนานามีมาให้นะครับมีมาให้เพิ่มมานะครับหลายหลายตัวเลยแล้วกันนะครับกับ กับตัวโฉมใหม่ตัวนี้นะครับ
โดยเจ้า GLA 200 AMG Dynamic ตัวนี้นะครับ เปิดราคามาที่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ
ครับสำหรับภายในเนี่ยเขาก็มีการปรับมาเยอะอย่างที่บอกไปนะครับ อย่างแอร์นะเขาก็เป็นสองโซนนะเขามีมาให้สองโซนเลยนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ เสียงในห้องโดยสารเนี่ยผมว่า เป็นรถรุ่นเล็กนะแต่ก็ทำได้ดีเลยนะครับการเก็บเสียงเสียงลมเนี่ยเมื่อกี้วิ่งมาบนทางด่วนบูรพาเนี่ย ใช้ความเร็วบางช่วงก็เร็วอยู่เหมือนกันนะครับบางช่วงก็ช้าบางช่วงก็เร็วลงมาวิ่งข้างล่างเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยไม่ไม่ดังนะไม่ดังไม่มีเสียงอู้อี้เสียงลมเสียงอะไรนะครับถือว่าโอเคเลยเสียงยางเสียงอะไรก็ขึ้นมาในตัวรถเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยจะออกไปทางแนวแบบ ติดแข็งเรียกว่าติดติดขับสนุกแล้วกันเพราะว่าถ้ายวบยาบเนี่ยก็จะขับเป็นรถที่ขับไม่สนุกนะครับมันจะมีความไม่มั่นคงเวลาเราเข้าโค้งเวลาเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยแต่คันนี้จะดูติดแข็งนิดๆนะครับทำให้เราขับได้คล่องตัวแล้วก็สนุกเพราะว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเนี่ย สามารถกดแล้วมาได้เลยนะถ้าใครไปดูสเปคก็อาจจะว่ารถแค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่สูบเองนะครับแต่ถ้าคุณได้มาลองขับคุณจะรู้เลยว่าอัตราเร่งเขา เรียกได้ใช้งานได้ติดเท้าเลยทีเดียวนะครับก็ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น ฟังก์ชันเป็นคุณสมบัติที่ถือว่าเหมาะกับการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นในการที่เราจะมีตัว crossover หรือ เอส ยู วี เล็กๆของ Mercedes-Benz สักคันหนึ่งนะครับเจ้า จี แอล เอ สองร้อย คันนี้เรียกว่าหน้าตาเนี่ยละม้ายคล้ายคลึงกับรุ่นใหญ่เลยนะครับเรียกว่าสวยงามนะครับไฟทงไฟท้ายเนี่ยก็เหมือนย่อลงมาจากรุ่นใหญ่นะครับมองดูแล้วก็มีความ กระทัดรัดนะครับแล้วก็ สวยงามนะครับดูดูมีความเป็น Mercedes-Benz อยู่ในตัวนะครับก็เป็นอีกทางเลือกนะครับของรถในไซส์นี้นะครับสำหรับเจ้า จี แอล เอ สองร้อย ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับหน้าจอกลางของทาง จี แอล เอ สองร้อย เนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะนะครับเป็นแบบ Mercedes-Benz Generation ใหม่ๆเนี่ยจะจอยาวเลยนะครับตรงนี้จะเป็นจอกลางที่แสดงพวก ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เรียกว่าใช้งานง่ายนะครับสัมผงสัมผัสเนี่ยนะ ลื่นมือนะครับลื่นมือนะครับไปตามมือเลยนะครับไปตามมือสามารถกดดูข้อมูลต่างๆได้เนี่ยอันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์พวกแรงบิด แรงม้าต่างๆเวลาเราใช้งานรอบความเร็วต่างๆมีมาให้บอกอุณหภูมิบอก อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิเครื่องยนต์บอกมาให้หมดนะครับเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ เพียงพอ ในการขับขี่แล้วก็สามารถดูความทำเรียกว่าอะไรความผิดปกติของรถยนต์เราหรือมองถึงตัวเลขต่างๆของการใช้งานได้นะครับตัวรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับก็บอกว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่เนี่ยนะพอเราเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้นะนี่นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นโหมด Eco Comfort Eco Sport แล้วก็ Individual ก็คือการปรับเปลี่ยนที่เราสามารถเลือกได้จะเอาพวงมาลัยสปอร์ตเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ่าเนี่ยก็สามารถเลือกได้พอเป็นสปอร์ตเนี่ยทุกอย่างก็จะสปอร์ตเกียร์สปอร์ตพวงมาลัยสปอร์ตนะครับอัตราเร่งก็จะดีพวงมาลัยก็จะตึงๆขึ้นนะครับทำให้เราจับแล้วกระชับมือแล้วก็ขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าอัตราเร่งก็จะเหยียบติดเท้าขึ้นนะครับสำหรับตัวโหมดสปอร์ตนะครับแต่ก็จะมีอัตราความสิ้นเปลืองที่อาจจะ กินขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าในเมื่อขับสนุกแล้วก็แน่นอนครับอัตราความสิ้นเปลืองก็จะตามมาด้วยนะครับก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะเพราะว่าเขามีมาให้นะครับอ่านะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับหน้าจอถือว่าโอเคเลยนะ ใหญ่แล้วก็สวยงามฟังก์ชันตัวหนังสือไม่เล็กนะครับเป็นตัวหนังสือฟอนต์ภาษาไทยที่อ่านง่ายด้วยนะครับเป็นอ่านง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับภายในของเจ้า GLA สองร้อย คันนี้นะครับ ครับสำหรับความเร็วที่เราใช้นะครับ ถ้าสมมุติว่าความเร็วที่เราใช้อยู่ประมาณสักเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรอบเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเองนะครับ ก็ ถือว่า รอบเครื่องต่ำนะครับในความเร็วที่เรียกว่าใช้งานกันส่วนใหญ่เลยนะครับ สำหรับ ถ้าเราเพิ่มขึ้นไปนะถ้าเราเพิ่มขึ้นไป เพิ่มความเร็วขึ้นไปสักหนึ่งร้อยนะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอให้เรานิ่งๆกันนะนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยรอบเครื่องก็ยังไม่ถึง สองพัน รอบนะก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้ รถคันนี้ วิ่งทางไกลๆเนี่ย เดินคันเร่งนิ่งๆเนียนๆความเร็วปกติความเร็วอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ยเรียกว่าสามารถทำตัวเลขได้ดีเลยทีเดียวเพราะตอนนี้เราวิ่งมาร้อยกิโลนิดๆนะครับก็สามารถทำตัวเลขได้อยู่ที่ หกจุดแปด ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ใช้ได้เลยนะนะครับกับเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ มีเทอร์โบด้วยนะครับแล้วก็ มีแรงม้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเรียกว่าขับขี่ได้สนุกเลยนะครับเรียกพละกำลังมาได้แบบปุ๊ดป๊าดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียกบ่อยๆมันก็จะกินกว่านี้แต่ถ้าเราเดินคันเร่งเนียนๆนะไปเร็วแต่เนียนเนี่ยค่อยๆเดินคันเร่งเนี่ยก็สามารถให้ความประหยัดได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเราก็ขับมาตลอดไม่ได้ขับช้าเท่าไหร่นะเพราะว่ามอเตอร์เวย์เนี่ยมันก็ต้องขับในความเร็วประมาณหนึ่งช้ามากไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็น รถยนต์คันหนึ่งแล้วกันที่เรียกว่า ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากนะ น้ำมัน ลดน้ำมันลดสันดาป
แปดร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ลดน้ำมันลดสันดาปก็ยังเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ่าถ้ารถคันนั้นมีสมรรถนะการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ ทำได้ดีเนี่ยก็ยังน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องติดปัญหาเรื่องการจะต้อง เรียกว่าเสียเวลาในการชาร์จแต่อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ยราคา จะสูงไปสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นอีกทางเลือกแล้วกันไปคิดกันดูว่าเราเหมาะกับทางไหนอันนี้ก็เป็นข้อมูลกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ตรงต่อไป
ครับเดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในโหมด Comfort นะครับไปกันครับ ครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับในโหมด Comfort นะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า วินาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งกันในโหมดสปอร์ตนะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับปั๊บนะครับ ไปกันครับ ครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในโหมดสปอร์ตนะครับจะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า GLA 200 ตัว Facelift ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับก็เรียกว่ามีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับจากด้านหน้านะครับแล้วก็ภายในที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับที่มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ให้การขับขี่ที่เรียกได้ว่าถ้าคุณได้ลองรับรองได้ว่าติดใจนะครับ พละกำลังนี่สามารถเร่งได้ติดเท้าเลยนะครับเท่าที่เราลองนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับก็อยู่ประมาณ เก้า วิกว่าๆนะครับที่เขาเคลมไว้ แปด วิกว่าๆเราทำได้ประมาณ เก้า วิ สิบ วิประมาณนี้แล้วแต่โหมดนะครับซึ่งก็อยู่กับเงื่อนไขการขับขี่อีกด้วยนะครับก็เรียกว่าเพียงพอแล้วสำหรับเรื่อง ความรวดเร็วในการเรียกพละกำลังนะครับส่วนในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองนะครับเท่าที่เราขับมาเนี่ยวิ่งบนทางด่วนมาวิ่งทางลาดมาเข้าเมืองบ้างเล็กน้อยนะครับก็มีอัตราความสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลลิตร ก็ถ้าขับแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะผมว่าขับแบบธรรมดาใช้งานเนี่ยผมว่าตัวเลขน่าจะสวยกว่านี้นะครับเรียกว่าเป็นรถหนึ่งคันแล้วกันที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า พรีเมียมหน่อยนะครับก็มีอัตราความสิ้นเปลืองประมาณนี้ความหรูหราความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์และความเฉพาะตัวในการเป็นรถ Mercedes-Benz ก็เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับแต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขับสนุกนะครับก็จะมีส่วนที่เรียกว่าอาจจะต้อง ปรับเข้าหารถหน่อยก็คือความ ช่วงล่างเนี่ยเขาจะมีความติดแข็งอยู่หน่อยๆเพราะว่าถ้า ออกไปทางย้วยหรือทางนิ่มเกินไปเนี่ยเวลาขับเร็วๆหรือขับอะไรเนี่ยจะไม่สนุกแล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจแต่คันนี้จะติดแข็งไปแล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยจะสนุกแล้วก็คล่องตัวมั่นใจในการเวลาเราเปรียบเปลี่ยนเลนเข้าโค้งนี่เนี่ยอันนี้ก็คือจุดที่เราต้องเข้าใจรถว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราต้องแลกกันมานะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันสำหรับเจ้า GLA 200 นะครับก็สนใจก็ไปเลือกทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศนะครับเรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับรถ ตัวไซส์เล็กอย่างนี้หน้าตาเป็น เอส ยู วี อย่างนี้เรียกว่าความสูงตัวรถ ไม่สูงมากแต่ก็ไม่ได้เตี้ยเรียกว่าสามารถผ่านอุปสรรคในบ้านเมืองเราไปได้อย่างสุขสบายนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 ตัวใหม่คันนี้ครับผม